เอาคนเดียว เอามาครับมายืนอยู่ตรงนี้นะครับ
มา
จะถ่ายให้
เอาคนเดียว
สวยมากเลย อันนี้ถ้ำนาคีค่ะ สวยงามไม่แพ้ถ้ำนาคา แต่ว่าหมองถ่ายรูปนี่หลายหลาย
ได้สองภาพ
สวยงามมาก
เดี๋ยวมา ด้วยกัน
อ่ามาดู
แม่
สวยมากสวยมาก เมื่อในฝนตก เราลุยฝนเลย
เดี๋ยวถ่ายแล้วจะให้ดูนะครับ
อ๋อ
อ่าให้เห็นหมดนะครับ
กันยืนโอเค
อ่าหนึ่งสอง หนึ่งสอง ครับผมจบแล้ว
ไป go
อ่าอันนี้มันคือเส้นทางต้องลงหมดนะครับ
อืม อืม อ๋อ
มันจะสวย
ครับ อืม
เห็นไหมเขามาเขาผ่านผ่านผ่านตรงนี้ที่สวยผมถ่าย
เดี๋ยว ไปไป
ตอนนี้ตอนขากลับ ตอนนี้ขากลับวันนี้พรุ่งนี้ฝนตก ดูดิลายแต่ละหนองสวยงาม
อืม ก็มี ใช่
เขาบอกว่าเมื่อวานไม่มีฝนวันนี้ดีมาก
วันนี้มี มีทางเดินทางจากของทำงานที่ก็เจอคนไหน
ไม่มันต้องมีฝนนะ มันถึงจะเข้ากัน
ตรงนี้คือเสียที่สี่เสียสุดท้ายนะครับ
ก็มาตอนแดดแหละแต่ว่า ฝนตกเสย
แล้วก็ไปยืนด้านนี้นะครับถ่ายรูปถ่ายด้านนี้ นี่คือเสียที่สี่ ไปยืนอยู่ตรงนั้นไหม
ไปได้ขับไปได้ ทั้งผิดทั้งผิด ถ่ายรูปบ่ค่ะ สวยมาก ถ้ำนาคี อันนี้พี่เป๊ปของเรา
จะถ่ายภาพรวมไหม
ไม่ครับ ใส่คลิปแล้วครับ
เห็นแล้วไหมแล้วก็ลงมาได้
ไป
นะก็จะเป็นทั้งถ้ำนาคาและถ้ำนาคี
อืม ลงไปนะ
ทำคลิปเฉพาะเสียงนี้ไม่ได้คลิปเลยเสียงนี้มียอดวิวมากกว่าสองล้านวิว เยอะสุด
เห็นไหม ปวกกำลังมันจะเหมือนกับปลาลัง
เสียงนี้นะครับจะเป็นเสียงเดียวนะครับที่เปลี่ยนสีนะครับในช่วงเดือนปลายเดือนตุลาคม
นี่คือปวกมันจะอยู่ในหินมันจะเป็น
ครับ
ไหน สวยใช่ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวเอาอีกทีเอาอีกที
สองล้านวิวคุณอ่ะ
เขารวมเสียงไงเนี่ย
อืม
ขอต้องต้องเป็นป้า